วันนี้นะครับมากันอีกแล้วนะครับ ชุดใหญ่ Profender ครบเซตนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับสำนักแต่งรถครบวงจรนะครับ วันนี้นะครับมากันอีกแล้วนะครับ ชุดใหญ่ Profender ครบเซตนะครับ เดี๋ยวคันนี้มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นแต่แม็กยางกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแม็ก FUEL REBEL นะครับ สีเทานะครับ รัดคู่กับยาง BF Goodrich นะครับ KM3 นะครับ ตัวนี้เป็น 245 75 16 นะครับ ขนาด 16 นิ้วกระทัดรัดกำลังใช้งานนะครับ คันนี้เนี่ยแต่งเดี๋ยวแต่งออกมานะเป็นสไตล์ cross country เลย เดี๋ยวเรามาพูดถึงช่วงล่างกันหน่อยนะครับผมช่วงล่างคันนี้เนี่ยโช้คหน้าหลังเนี่ยเป็นของ Profender นะครับ คู่หน้าเป็น OEM 2.5 นะครับ คู่หลังเป็น PIGGYBACK นะครับ sub tank ปรับนิ่มแข็ง 8 ระดับนะครับ OEM 2.5 เนี่ยดียังไงนะครับ จะเป็นรุ่นเรือธงของ Profender แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมสปริงนะครับ เป็นระบบ Upside Down นะครับ Upside Down คืออะไร Upside Down คือกระบอกเนี่ยอยู่ทางด้านบน มันจะทำให้การซับแรงกระแทกเนี่ยดีเป็นพิเศษ ตรงนี้มาพร้อม sub tank ด้วยนะครับ ปรับนิ่มแข็งได้เป็นระดับนะครับ ถามว่า sub tank เนี่ยเพื่ออะไร sub tank เนี่ยตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมฟินนะครับคอยระบายความร้อนของน้ำมันในกระบอกนะครับ เวลาเราใช้รถเนี่ยนานๆ หรือว่าใช้รถเนี่ยลุยเยอะๆ โช้คเนี่ยมันเกิดความร้อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยระบายน้ำมันในกระบอกนะครับทำให้ประสิทธิภาพของโช้คเนี่ยนะครับคงที่อยู่ตลอดเวลานะครับผม ถัดมาเจ้าตัวนี้เล็กๆดำๆนะครับ นี่ตัว drop เพลากลางนะครับของ Profender เวลารถจะยกมาเนี่ยเพลากลางเนี่ยเราจะอย่างนี้ครับเราใส่ตัวนี้ไปเนี่ยเพื่ออะแดปเตอร์เพื่อ drop เพลานะครับ ให้มันขนาดลงนะครับ ให้เพลามันจะได้องศาเนี่ยมันจะได้ไม่หักเกินไปนะครับ ถัดมานะครับเป็นปีกนกปรับองศานะครับ อย่างที่รู้กันอยู่รถยกนะครับ ต้องใส่ปีกนกนะครับ เวลาตั้งศูนย์เนี่ยจะได้ตั้งได้ตามค่ามาตรฐานโรงงานมากที่สุดนะครับยางไม่กินในนะครับทำให้การขับขี่ handling เนี่ยดีขึ้นด้วย ถัดมาตัวนี้เป็นเพจเลื่อนกันโคลงเพจเลื่อนกันโคลงเนี่ยจะใช้สำหรับโช้ค OEM 2.5 นะครับหรือโช้คยี่ห้ออื่นที่มีฐานรองสปริงที่ใหญ่นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ถามว่าได้ไหมได้เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้มันจะไปเบียดตรงเหล็กกันโคลงของตัวรถนะครับ เราก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยใส่เพจเลื่อนกันโคลงตัวนี้เข้าไปด้วย เพื่อให้เกิดช่องว่างนะครับ จะทำให้เหล็กกันโคลงกับฐานโช้คเนี่ยไม่เบียดกันนะครับ ถัดมาตัวนี้จะเป็นลูกหมากกันโคลงปรับระยะนะครับของสั้น 4x4 ตัวนี้นะครับดียังไงรถเรายกขึ้นมาเนี่ยนะครับเราควรที่จะใช้ลูกหมากกันโคลงเนี่ยปรับระยะตามไปด้วย เพื่อให้เหมาะสมกับตัวรถนะครับ ให้รถเนี่ยมันได้สมดุลนะครับ กันโคลงเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ากันโคลงเราใส่ไปเนี่ยดีแน่นอน ถ้าใส่ให้มันได้ระยะนะครับ ถัดมาเป็น drop เพลาหน้านะครับ drop เพลาหน้าตัวนี้นะครับ เวลารถยกขึ้นมาเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นหนึ่งในประเภทของอุปกรณ์ drop ช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ drop เพลาหน้า ชิ้นนี้สำคัญเหมือนกันเวลาเรายกรถขึ้นมาเยอะๆเนี่ยองศาเพลาขับเนี่ยมันจะหักชันอยู่อย่างนี้ลูกปืนมันจะขบกันอยู่นะครับถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้ใช้งานไปเรื่อยๆลูกปืนเนี่ยมันจะกินกันไปเรื่อยๆนะครับทำให้การสึกหรอเนี่ยมันจะเร็วกว่าที่ควรนะครับหรือว่าถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้นะครับองศาเพลาขับเนี่ยมันจะหักอยู่จะทำให้ยางหุ้มเพลาฉีกนะครับจะระบีไหลออกมาหมดอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมนะครับทั้งหมดที่พูดไปนี่ก็คือเป็นเซ็ตช่วงล่างนะครับโช้คหน้าหลังของ Profender นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ drop ช่วงล่างนะครับของซันเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเจ้าคันนี้เนี่ยแต่งออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงการขับขี่ handling การซับแรงกระแทกเนี่ยจะดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้า REVO หัวเดียวคันนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะให้ดู fitment กันคันนี้นะครับ ประมาณนี้รถใช้งานนะครับ คันนี้เนี่ยแต่งแนวสไตล์ cross country หรือว่า rallycross นะครับ ทรงจะออกมาประมาณนี้นะครับยาง245 75 16นะครับ รัดเข้ากับ แม็ก FUEL Rebel สไตล์นี้เลย country cross สวยๆนะครับใช้งานในเมืองก็ได้หรือใช้ทำงานก็ดีนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจแต่งรถสเต็ปแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาในที่ร้านดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีนะครับร้านแต่งรถครบวงจรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับยกสูงรถเตี้ยนะครับดูแลได้หมดนะครับฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับเบอร์โทรร้านนะครับ077289888นะครับเพจ Facebook ดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลนะครับแล้วก็ Channel YouTube ดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ